สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกับช่องน้องแทนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็แม่น้องแทนได้มาบ้านพี่น้องเอ้ย มากับพ่อใหญ่เพิ่นบ่อยู่ดอก มากับพ่อใหญ่เพิ่นบ่จักพ่อใหญ่เพิ่นไปทางใด มาก็บ่ได้อันนะ มาเบิ่งเนาะพี่น้อง
เราอยู่เฮือนดอกบ่แพ้ก็ได้
หิงใส่กล่องเขาค่ะ
ว่านะ ไปใส่ มันหนีมันไปกรุงเทพฯ แล้ว
เจ้าเฮ็ดหยังเอื้อย
ไปหาผัว
นี่คือการเปียผายเด้อค่ะ เข็นผายจ้า
เปียผาย เฮ็ดซะๆ เบิ่งดู เฮ็ด อย่าเฮ็ดไวหลาย เออ เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งดู สมัยแต่กี้ก็ยังถือมาอยู่เท่าทุกวันนี้แม่นบ่เอื้อย
แม่นละพี่น้อง แต่ข้าพ่อข้าแม่ผู้เข็นผายตำผายตำหูกบ้านนอก
เมื่อวาน
อันนี้คือลา
ใส่เกิบคนละเบื้องบ่ลอยอะ ใส่ฮะ ใส่คนละข้าง ใส่
ผายคือบ่อยากงามบ่เอื้อย
เอามากระซ้ำนี่ละลูก
เข็นผาย เปียผาย
เจ้าบ่ทันได้ เขาเจ้าบ่ทันได้แก่เลยเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดแล้วโลดมันบ่บาด เขาท่าเขายังโลด
ผู้ใดตาย
จ้างหมอลำเรื่องมาให้ให้บ่เนาะ เงินเมืองนอกหั้นนะ
เราไปเมืองนอกมาใช่หยังเหลือ
เอาเดี๋ยวว่าเอื้อยเราได้อยู่เมืองนอกหั้นเด้
เอื้อยอยู่ได้นี่
หลานสาวเนี่ย หลานสาวก็ฝากเงินมาให้
ไม่
ปากกระจักว่าคือเขาสิให้เอากระดกกระดิอัน
ไป
โอ้ย
ยามแลงก็พากันซุ่มกันแบบนี้นะพี่น้องเอ้ย กะยามนี่ก็พากันตำหูบ
ตำหูบเข็นผายพี่น้องเอ้ย
ขายเบิดเลย
ขายบางละปูน
เรายังมีหยังเลยเฮ้ย
ตัวเองยังเงินตัวเองเนาะ ปัวตัวเองก็บ่ได้หลายนะ เขาบ่ได้
เฮาน่ะเข็นบ่เป็น เฮียนแนวใดก็บ่เป็น มันดึงบ่ออกแหม เข็นผายนะ
แล้วเจ้าเขาว่าให้อีหลาแค่
อันนี้คือผาย ผายบ่ทันได้
อัน แลมนี่แล้วอยู่ท่งนาผู้ใดอัน
ผายบ่ทันได้อัน บดอิ่วพี่น้อง
คือดอกมันนะพี่น้อง
คือดอกผาย
อิ่วแล้วมันดีด
หลายขั้นตอน
ผู้ใดเลี้ยงไผ เราบ่เห็นว่ามันควายอี
อันนี้คือดอกผายนี่พี่น้อง ว่าหามันสิมืดเนาะ อันนี้คือดอกผาย แล้วก็เฮาก็ไปบดในมันออก ไปรีด
ไปบด ไปอิ่ว ไปอิ่ว
ไปอิ่ว ไปอิ่วในมันออก
อิ่วแล้วก็มาตีเป็นล้อ นี่ นี่ล้อมันนี่ นี่ นี่มาเข็นให้เป็นเส้น
นี่คือเฮามาล่อแนวนี้ ล่อแล้วเฮาก็มาเข็น เข็นให้เป็นเส้นแบบนี้พี่น้องเอ้ย ที่เอื้อยเพิ่นเฮ็ด แล้วก็เฮาก็มาตำ
คำอันหนึ่งจะเป็นคำ
เราก็มีคำ
โอ้ ก็มี
ก็มีนั่นแหละ
แล้วเราบ่มีผู้ใดกินนำเขาป้า
คำบาทหนึ่ง
มีลูกมีผัว
แล้วก็กับแนวหูหัน
มีเรา
เราใส่แต่แนวหู
พี่น้อง
แล้วพอได้มามันก็หา
เอื้อยเพิ่นกำลังสิเข็น
บ่ได้
มีแต่ลูกเรา
แม่น้องแทนน่ะเข็นอันนี้บ่เป็น
ก็ว่าเรามือเฮือน
บ่เห็นเรามาจากใต้เทื่อ
เราหายเราบ่ได้มา เราแหงปีบ่หาบ่มากัน คันมาก็ชุมลูกชุมหลานก็มาอยู่ดอก
แม่น้องแทนน่ะเข็นอันนี้แล้วบ่เป็นนะ แต่ว่าอย่างอื่นน่ะแม่น้องแทนก็เป็น ตำหูกแม่น้องแทนก็เป็นอยู่ เข็นผายนี่ เข็นแหละ เฮาน่ะออกเป็นปุ่มเป็นปุ่มมันเด้เอื้อย มันบ่ได้ออกมาเทื่อละหน่อย เฮาดึงบ่เป็นเด้ ลงบ้านนาพองก็แก่ก็สอน ขึ้นมาพี้ก็อีแม่นายก็สอน หากบ่เป็น เฮ็ดได้ก็บ่เป็น อันนี้คือลา
มันสิห่างมาแต่เรามาเสิร์ฟ
ได้มักหลายหนึ่งได้
เพิ่นก็ได้อีทอนสิมา ยามเฮ็ดนาก็มาเฮ็ดนา
เจ้าเฮ็ดหยังป้า
ป้อนผาย
เอาในมันออกพี่น้องเอ้ย เอาเจ้าบ่ได้อิ่วติป้า
แต่ว่าเอาขี้เหงื่อมันออก มันบ่งาม
อีลอยขึ้นมายังลอย บ่ ตอบป้านะแม่ บ่ อีลอยขึ้นมายัง เอา เพิ่นสิแกล้ง เพิ่นสิงึกหัวงึกงึก
เอามันสิแกล้งหัวเราออกสิ
บ่
แต่ฮือ
เมือบ่ เมือนำแทนน้อย เมือเล่นนำแทนน้อย เมือบ่ เป็นหยัง บ่ เป็นหยัง อีลอยบ่หนาวบ่ อันนี้คือแนวอิ้ว ให้เป็นนวลผายออกมา ที่ว่าบดในมันออกนะพี่น้องเอ้ย อิ้วออกมา ให้มันเป็นบ่ ให้มันมีแต่อันนั้นออกมา บ่ให้มันมีใน บ่ให้มันมีเม็ดมันออกมานำ มันก็สิงาม แล้วเฮาก็ไปดีด นี่คือเฮือนเขาป้า ติดกันนั่นแหละ นี่ก็เฮือนพ่อใหญ่ เฮือนพ่อ พู้นพ่อน้องแทน ยืนป้ากับพ่อน้องแทน
อันนั้นมันน้อยเลยได้นั่น มันน้อยกว่าตีนมันแล้ว
ใส่
ตีนมันสิยาวออกเด้
ใส่แขนสั้น ใส่สูงขาสั้น ฮ้อนแล้วพี่น้องเอ้ย ฮ้อน เริ่มอากาศก็ฮ้อน
ปลูกโม่อยู่เฮ้ยจุ
บักโม่ก็อยากหัวดิ ได้คนละจักคุ้ม สามสี่คุ้มบ่
บ่ได้กินนี่
ว่าสิปลูกไปแล้วแบบว่าบ่ได้ปลูก
เอาบักแตกไว้ให้แต่เด็กหน่อย
ยัง
เอายามนี้ยังเลี้ยงงัวอยู่
เลี้ยงงัวยามแลง
เออ
แล้วเพิ่นน่ะต้องหวาน
ไปเลี้ยงงัวได้จังเขาลักแล้วบ่เห็นไปเนี่ย
แม่ใหญ่
ผู้ใด
ผู้ใดลักแล้วนะ
จักแล้วบ่เห็น
แล้วเราเอามาเลี้ยงบ่
บ่แล้วเราไปใส่ในนาไข่จุก
ใส่เขาไปเอาซะ
ใส่เขาไปเอาก่อน
โอ้ยเนาะ จะแม่นอีพ่อ เออ ก็
มาถามลุงยม
เออ เพิ่นสิไปโพสต์ตัวเทื่อพระเจ้าเขามาเพาะเฮ็ดได้
ฉีกตรงบ้านจนมุ่นเบิดเลยเขาเอานะแม่
ตรงบ้านยัง
เอาแต่ลูกก็ยังไข่เนาะ
ของเพิ่นปลดบ่ได้ ดึงขาด
ว่าย่านคนมาเห็นแล้วเนาะ
ย่านคนมาเห็นมันหาเอายากแล้วมันติดเนาะ
ยังมันเละเละเนาะ
เข็นผาย อันนี้คือลากะสิออกเบิดเลย เจ้าสิเอากี่ใส่ซะเอื้อย
ยังบ่มีพี่น้องเอ้ย เข็นไปตามทุกข์จำยากลากะอันเซ่หน้าเซ่หลัง
จนมันสิไปเบิดเลย
จนมันสิไปเบิดเลย
เพราะอันเฮ็ดใหม่เบิดแล้วแหละ
บ่มีเงินซื้อพี่น้องเอ้ย ทุกข์ยากปากหมอง มีผู้ใดหาให้
ของบ่มีผู้ชาย
ของบ่มีผู้ชาย ของอยู่อันแต่แม่ญิง บ่มีผู้หาให้ ผู้บ่าวผู้ฮ้างผู้หม้ายที่เมืองนอกเมืองนามีบ่พี่น้องเอ้ย ติดต่อมาให้แหน่เด้อ
เอา เอา
บ่ว่าหยังล่ะ มีเงินก็งามแหละเนาะ มีผัวเมืองนอก อยากได้ผู้บ่าวเมืองนอกพุ้นเด้อ บ่ขอดอก บ่อยากได้เงิน อยากได้ผู้บ่าว
ฟังเอาเด้อพี่น้อง เอื้อยเฮาเพิ่นอยากกันประกาศหาอันผู้บ่าว ผู้ใดอัน
โสดทั้งนั้น ไผเป็นพ่อฮ้างพ่อหม้าย อันแจ้งมาทางพี้แหน่เด้อ
ฟังให้มันดีเด้อพี่น้องเอ้ย เอื้อยเฮาประกาศหาผัวช่วงนี้
โสดมาหลายปีแล้ว โสดมา 4-5 ปีแล้วพี่น้อง หามาให้แหน่เด้อ
บ่เล่น
เข็นกะเข็นกัน อันบ่มีผู้เฮ็ดให้ บ่มีผู้หาเงินให้ เข็นกะเข็นล้าฮ้าง
หามาให้บักใหญ่ๆ เด้อ
หามาโลด หามาโลด คันสนใจติดต่อมาทางอันของแม่น้องแพนเด้อ
แม่น้องแทน
เฒ่าก็เอาดอก
เอาเบิดติ เอาเบิดเอื้อยเฮาอะ เว้าเล่นเว้าหัวซื่อเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าบ่เว้าเล่นเว้าหัวก็บ่ได้หัว เฮาต้องเว้าเล่นเว้าหัวนำเนาะ แล้วได้กะถ้าผิดพลาดอันใดก็ขอโทษขออภัยเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน สบายดี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องน้องแทนเนาะพี่น้องเนาะ